Storyteller Storyteller เรียบร้อยค่ะต่อไปบทที่ 4 ห้องใต้ดิน เลนอร่าดื่มยาพิษ อ่ะไม่ได้เหรอ แบบว่าดื่มเลยตั้งแต่ฉากแรก โอเค เรโนร่ากับ เอ็ดการ์แต่งงานกัน แล้ว ทำไมให้เรโนร่าดื่ม อ๋อ นี่ไง เอ็ดการ์กับเบอร์นาร์ดรักกันนะแต่เรโนราไปหลงรักเอ็ดการ์แต่โดนปฏิเสธก็เลยไปดื่มยาพิษซะเรียบร้อย ยาพิษ2ต่อ เขาไม่ได้เขียนเงื่อนไขเพิ่มเติมนะ นะคะ อิงจากเมื่อกี้ ชึบ แล้วก็มีคนใดคนหนึ่งตาย แล้วก็ดื่มยาพิษ แล้วก็เอ็ดการ์ได้รับการชุบชีวิต แต่ว่าเรโนราตาย เอื้อ ก็เลยไปดื่มยาพิษซะ โอ้โห เรื่องราวมันช่างแสนเศร้าเหลือเกิน อิซาเบลถูกสามีหลอกหลอน อิซาเบล Why อิซาเบล กับเอ็ดการ์แต่งงานกัน แต่ทว่า ทั้งคู่ทะเลาะกัน โอเคค่ะ อิซาเบลก็เลยนั่งคิดนอนคิด ทำไมอ่ะ รู้แล้ว วางยาให้สามีตัวเอง แล้วก็ให้สามีดื่ม ได้ สามีได้ เอื้อ สุดท้ายสามีตามมาหลอกมาหลอน อิซาเบลก่ออาชญากรรม เอ้า เมื่อกี้ปะ เอ็ดการ์ด แต่งงานกับ เรโนรา อิซาเบล โอ้ไม่นะ โดนปฏิเสธนี่วางยาพิษซะเลย นี่จะวางยาพิษยังไงอย่างนี้เหรอ แล้วก็ให้ เรโนรา กินเรียบร้อยหลังจากนั้น ก็สุขสมหวัง นี่ไงมีเงื่อนไขพิเศษไหนดูสิ ใครบางคนดื่มยาพิษ2ครั้ง งั้นให้คนนี้อะไรนะเรโนราดื่ม อู้หู โอเคฮะ ต่อไปอีกอันคือแต่ทุกคนต่างพบจุดจบของตัวเอง เอาแล้ว โอเค อะ โอเคฮะเรโนราแต่งงานกับเอ็ดการ์ด อิซาเบลชอบเอ็ดการ์ดแต่ว่าโดนปฏิเสธก็เลยวางยาให้ เรโนรา หลังจากนั้นเรโนราก็เลยตุย เอ็ดการ์ดรู้เรื่องก็ดื่มยาพิษไปซะ แล้วก็ตุยแล้วก็ อิซาเบลทราบก็ดื่มตาม โอ้โห บทต่อไปติดตาม EP หน้านะครับ